ขาดเม็ดกระถิน
กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก EP จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อตั๊กแตนนะคะ อยู่ที่ร้านตำนัวตลาดเจริญโรจน์ ร้านเราจะอยู่ เลยแมคโครสามแยกแมคโครมาอยู่ฝั่งขวามือ เปิดทุกวันตั้งแต่8:30ถึง5 โมงเย็น มีเมนูจะเป็นจำพวก ลาบก้อย น้ำตก ต้มแซ่บ ตำทะเลตำกุ้งตำเหลา มีสารพัดเมนู ถ้าใครผ่านไปผ่านมาสนใจแวะชิมได้นะคะ เอ๊ะ ลืมเผ็ดได้ไหม
ได้พี่เผ็ดกลางๆแล้วกัน เดี๋ยวจะร้องไห้กัน
จี๊ด อันนี้กลางแล้ว
ขนาดกลางๆใส่พริก10 เม็ดนะทุกคน วันนี้เรามาดูตำเหลาทะเลนะจ๊ะ ตำพริกกระเทียมแล้วก็ หั่นมะนาว มะเขือเทศ
เม็ดกระถินหมดอ่ะ
น้ำปลาร้า บอกน้ำปลาร้าที่นี่อร่อยมาก แล้วก็เมนูนี้นะแซ่บมาก นี่ ใส่ทะเลลวก จะมีทั้งกุ้ง หอย ปลาหมึกนะจ๊ะ เขาบอกว่าทุกท่านที่มาร้านเนี้ยต้องลองจานนี้เลย นี่ โอ้โห แม่คุณเอ้ย
ขาดเม็ดกระ
มาแววจ้า มาแวว
อุ้ย
เหลาทะเล
หกน้ำหก มาแล้วค่ะ
โอ้โห และสำหรับอันนี้นะจ๊ะ หมูแดดเดียว เขาบอกว่าหมูแดดเดียวนะจ๊ะ วันเนี้ยโต๊ะเราอะสั่ง2 จานเลยนะ เขาบอกหมูแดดเดียวอร่อย แล้วก็อันนี้เป็นต้มแซ่บนะจ๊ะ นี่เหลาทะเลจานเด็ดเลย
คืองานดีมาก
ส่วนอันนี้ตำข้าวโพดไข่เค็ม โชว์อันนี้ก่อน หมูมะนาวแซ่บจี๊ดจ๊าด อ้าว ทุกอย่างมาพร้อมแล้วกินเข้าไป และสำหรับใครที่จะมากินนะจ๊ะ ร้านตำนัวนะจ๊ะ อยู่เลย3แยกแมคโคร อยู่ทางด้านขวามือนะจ๊ะ มาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย